ข้อ สี่ร้อยแปด กล่าวอุทาหรณ์ในสองบทว่าอายสมาปุณณเถโรดังต่อไปนี้ ดังได้สดับมากดุมพีชื่อปุณณะในแคว้นสุนาปรันตะไปสู่กรุงสาวัตถีเพื่อค้าขายทางเกวียน ฟังเทศนาของพระศาสดาแล้วมีประสงค์จะบวชจึงให้เรียกนายพันธาคาริกะมาพูดว่าท่านจงให้ทรัพย์ทั้งหมดนี้แก่น้องชายของเราผู้ชื่อจุลปุณณะแล้วมอบทรัพย์ทั้งหมดให้บวชในสำนักของพระศาสดาได้เป็นผู้มุ่งหน้าต่อกรรมฐานทีนั้นเมื่อท่านอยู่ในกรุงสาวัตถีทำในใจถึงกรรมฐานอยู่กรรมฐานนั้นก็ไม่ปรากฏลำดับนั้นท่านจึงคิดว่าชนบทนี้ไม่เป็นที่สบายมีประสงค์จะไปยังแคว้นสุนาปรันตะเท่านั้นจึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดาขอทูลพระโอวาทพระศาสดาประทานโอวาทแก่ท่านโดยในที่กล่าวไว้ในปุณโณวาทสูตรในปัญจมวรรคอุปริปันธาตและในจตุถาวรรคทุติยปันนาตสลายตนวรรคแล้วจึงตรัสถามว่าเธอจักอยู่ในชนบทไหนพระปุณณะกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชนบทชื่อสุนาปรันตะมีอยู่ข้าพระองค์จักอยู่ในชนบทนั้นลำดับนั้นพระศาสดาทรงทราบว่าท่านเป็นผู้ประกอบด้วยอธิวาสนขันติจึงรับสั่งให้พระปุณณเถระบรรลือสีหนาทในฐานะทั้งเจ็ดประทานสาธุการแก่ท่านแล้วจึงทรงอนุญาตการไปในชนบทนั้น